สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดียามเที่ยงครับ มากินข้าวเที่ยงกับโจโก้ ชาแนลครับเพื่อนๆเที่ยงนี้ก็สิมีนี่ครับกุนเชียงครับเพี้ยนๆครับไข่ต้มครับลำเลยนะครับบ่หลายลำรส เอาครับเพื่อนกินข้าวเที่ยงนำกันครับ
นึกโดนกินแต่แซ่บเลยเหรอ มันเชื่องอะไร
ครับเพื่อนนี่ แนวปาดโค้งครับคือเก่า
มันพวงหลองมันเย็นแล้ว
มันเย็นหน่อยครับ กินข้าวเที่ยงนำกันนะครับเพื่อนๆอย่าหักโหมหลายเด้อครับเพื่อน กินข้าวกินน้ำก่อนก็ยังไปต่อ
ไอ้ฝน ไอ้อ้วน
แซ่บครับ
ถ้าแกไม่พูดนะ ฉันเห็นแกที่แรกนะฉันคิดว่าแกน่ะเป็นคนใต้เพิ่นว่า
โอ้ยสาวบุรีรัมย์มันก็กินอยู่ข้างหลังนี่ครับหลังกล้องครับ กินนำกันนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆนี่ยังกินแน่ครับเที่ยงนี่ กินข้าวแล้วก็สิไปเยี่ยมบ้านเพื่อนต่อครับ กุนเชียงนี่ก็แซ่บเลยครับโดนๆกินเทื่อหนึ่งครับ ว่าบ่มีขายครับบ่ค่อยขาย
สองอัน25 บาท
สองอัน25 บาทครับกุนเชียง กินส่ำนี้บ่แม่นว่าเป็นคนขี้ถี่เดะ ผมบ่มักกับหลายครับ จะเน้นข้าวครับ <laughs> เพราะว่ากินโบราณเขาว่า กินกับหลายมันสิเป็นส่างเพิ่นว่า บ่รู้ว่าแม่นบ่น่าสิแม่นมั้งผมว่า นำผู้เฒ่าเพิ่นเกิดก่อนนะครับเนาะ เพิ่นอาบน้ำร้อนน้ำอุ่นมาก่อนเรา คล้ายๆครับ เรื่องกินตับไก่ตับหยังนี่นะครับ เพิ่นบ่ให้เด็กน้อยกิน กินไตไก่ตับไก่เพิ่นว่า มันสิหน้ามึนเว้ายาก อันนี้ก็เรื่องของเพิ่นนะครับผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าโบราณ ครับอีกเรื่องหนึ่ง ห้ามเด็กน้อยกินไส้ปลา รู้ว่าเป็นหยังคือจั่งว่าห้ามกิน เพิ่นว่า เด็กน้อยกินไส้ปลาน่ะมันสิหนาวครับ สงสัยมันสิหนาวคือเพิ่นว่าน่ะ คาดหรือว่าเพลินเลย เวลาก็ใกล้จะเบิดแล้ว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับนะเพื่อนๆเนาะ แล้วคลิปหน้าสิลงให้เบิ่งใหม่ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ